โอเค โอเค ทุกคน ผมไปเจอบั๊กมา ไม่ ผม ผมรู้วิธีแล้ว ไม่ใช่อย่างนี้นะ ผมไปเจอบั๊กมา ก็คือแบบให้ทุกคนแบบเศษหลุมดำก่อนแล้วก็เอาดาวเคราะห์โยนใส่ ใส่หลุมดำมันจะหมุนติ้วๆหมุนติ้วๆอ่ะ อันนี้ผม ผมทำเองนะ เราแค่แค่เอ่อแค่เอาดาวเคราะห์โยนใส่หลุมดำเฉย มันก็หมุนติ้วๆหมุนติ้วๆเอาดาวเคราะห์อะไรก็ได้ เปลี่ยนได้หมดนะ ดาวเสาร์ดีกว่า นี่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 มันมาแล้วหันเนาะ หันก็ หันก็หน่อยพี่น้อง เนี่ยมันมาแล้ว นี่ก็คือตอนที่มันมา ตอนที่มันมาเราจะโดนโยนเราดาวเคราะห์ไปก่อน เดี๋ยวถ้ามันไปถึงเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวมันคอยดูแล้วมันจะหมุนเตียวได้ ต้องรู้ไหม บั๊กก็เยอะมากเลยนะเกมเนี้ย แพเน็ตดินดอนไม่รู้เหมือนกันเนาะ น่าจะเกมเนี้ย โอ้โอ้โอ้ยหมุนติ้วๆ
เอาเบิร์ดอยู่บ่
เอ้า มาอยู่
อยู่บนไหนอะ
ไปโรงเรียนนู่น นะ โอ้ ตอนนี้กำลังอัดคลิปวิธีบั๊กของเกมเนี้ยบอน
ไม่ถึงไปโรงเรียนน่ะ
บอนมานี่ก่อน
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ก็หลุมดำไง พิเศษเนี่ย พิเศษเนี่ย
หลุมดำเหรอ
พี่กำลังทำบั๊กอยู่ พี่กำลังทำบั๊กอยู่เนี่ย
หลุมดำเหรอ
ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูก่อน มันจะเป็นยังไงฮะ
ดาวเสาร์
ไม่ ก็ใช่ไง ทุกคนเดี๋ยวรอดูบั๊กนะ บั๊กมันตลกแน่ มันตลกนะทุกคน
ดาวพฤหัสมีไหม
มีดิ ทำได้ทุกดาว
ถึงไหมดาวพฤหัสมีวงแหวนไหม
เดี๋ยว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 รอ รอรอดูนะ รอดูนะ ไม่มีหรอก ก็เกมนี้มัน ดาวพฤหัสมันมีเวท โอ้โห
ปังปัง
เอาปืนมาเพื่ออะไรเนี่ย
ก็ไปลึกโป่งเมื่อวาน
นี่ ทุกคน เดี๋ยวค่อยดูนะ มันจะหมุนติ้วติ้วติ้วเดี๋ยวก็แตก เนี่ย เนี่ย มันหมุนติ้วติ้วอ่ะ ก็หมุนติ้วอ่ะ เงี้ยว เงี้ยวไว้เงี้ยว หมุนติ้วติ้วเนี่ย เห็นไหมทุกคน ที่หมุน
โลกไหมครับ
ไม่ หมุนติ้วติ้วเลย เอา
บาชาติแบนหน่อย
หมุนติ้วติ้วเลยเงี้ยวเงี้ยวแซวแซว เงี้ยว
แบตได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไหม
เอ้า หายไปแล้ว
กินได้ห้าเปอร์เซ็นต์ไหม
ตลกอะตะเกีย เออ เราเอาไปใช้กันดู บั๊กมากเลย บั๊กเยอะ อืม ลองไปพิมพ์ใน Google Play ก็ได้นะ โหลดเกมนี้มาก็ได้
เราจะมีอะไรให้ดู
แต่ทุกคนต้องมีตังค์เป็นพันก่อนถึงจะ
พี่เบามาดูนี่เร็ว
ซื้อไอ้หลุมดำได้ อะไร หลุมดำแค่แค่หกสิบเก้าบาทเอง
พี่เบา มาดูเร็ว
อะไร
เจ็บน้อยตาย
ฮะ
เจ็บน้อยตายแล้ว
ตายดูภาพดิ
บอลบีบมัน
ไม่ได้ปีบปีบว่าไปคุยมันนะเมื่อคืนนะ ตาคมไม่ดีเลยว่ะ
อืม โอเค ดู ไอ บ้านนี่ดาวเสาร์
นี่ลูกอย่าวัดหมดท้ายอย่า
โอ้โห ทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะหาเกมนี้แบบ Planet Random บ้าง ลองพิมพ์ดิ อ้าว ไฟไม่มี <laughs> ตาเชฟไฟจิม
ตาจะไม่ไฟจิม
ตา เอ้า ไหนอะ ไหนไวไฟเนี่ย เอานี่ไง
นี่
กาแล็กซี่อะไรวะ อืม โอเค ทุกคนต้องพิมพ์คำว่า Planet Dinner เลยวะ
เอ ห้าห้า
ไหนวะ
ห้า
อ่ะ ไม่ใช่ Solar Smash นะ
ซีเอสเจ็ด
ไม่ใช่ Solar Smash
เจ็ดสาม สอง
เกมเนี้ยชื่อเกมชื่อเกม Planet Dinner
สาม หนึ่งสิบ
เนี่ย ไม่ใช่แบบนี้นะ
เก้า แปด
ดู ดู
สิบ เก้า
เนี่ย
แปด
มันโหลดช้าหน่อย
เจ็ด หก
ทุกคนต้องพิมพ์คำว่า planet แล้วก็หาคำว่าตัวเนี่ย
ห้า
planet เนี่ยเนี่ย
หก
เนี่ย
ห้า
เนี่ย planet
สี่
คำว่า planet อะ
สาม สอง
แต่ดูเกมแหลกหน่อย
สอง
พิมพ์คำว่า planet นะ
หนึ่ง
ดู อืม
ten
planet
nine six
นี่
seven
พิมพ์นี้
eight
นี่
nine
เห็นไหม ให้ทุกคนโหลดอย่างเงี้ย
ten
ให้ทุกคนโหลด นี่ ให้พิมพ์แบบนี้
ยังไม่เสร็จเตียใกล้สนามบอลเนี่ย
อ่ะ ก็คือผมมาสอนทุกให้ทุกคนหาวิธีการบั๊กไง
ไม่ทำไมมันเซ็ตนะนี่นะ
แต่ทุกคนถ้าทุกคนจะหาตังค์ได้ทุกคนเห็นอุกกาบาตที่เป็นสีทองไหม
สนามบอลนะตา
ให้ให้กดที่อุกกาบาตสีทอง
ถ้าเหมือนเลยมันจะเซ็ตได้สนามบอล
มันแตกแล้วปวบแล้วกัน เออ แล้วก็อะไรนะ
เด้งเด้งเด้งเดี๋ยวเข้าตา
แล้วก็จะได้ตังค์มา
เด้ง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 
ประมาณกว่าหนึ่งบาทเอง
เอาท่าเอาท่า
แต่ต้องหาให้เยอะนะ
เอาท่า
มันก็จะมีแบบยานยานอะไรนะที่ ที่มันโคจรรอบโลกอะยานสองยาน เออ ไอรถ ไอรถบ้านั่น แล้วก็รถ แล้วก็อีกหลายอันอะ บางอัน บางอันไม่มียานนะ มีแค่ดวงจันทร์เฉยๆ ดวงจันทร์ก็ให้เงินได้เหมือนกันนะ ต้องยิงมันก่อน ต้องใช้อะไรยิงมันก่อน มันจะได้เงิน อ่ะ ขอสำหรับวันนี้ ไปก่อนนะก
แม่ อ่ะ
กับกับ